สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลีน่าจังยันไม่ได้ใส่ร้ายขอร้องเวียอย่าฟ้องอย่ารังแกคนแก่กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีหลังลีน่าจังจันยาคนดังโลกโซเชียลออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความรักและชีวิตคู่ของพระเอกซุปตาเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศโดยมีการพูดพาดพิงภรรยาอย่างวิกกี้พีมนยาและอดีตคนรักเบลล่าราณีกระทั่งต่อมาเกิดเสียงลือเสียงเล่าอ้างในหมู่ชาวเน็ตว่าเวียมีการปรึกษาทนายความอาจจะดำเนินคดีทางกฎหมายกับชาวเน็ตที่คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหายซึ่งต้นตอคอมเมนต์นี้ไปโพสต์ใต้คลิป ติ๊กต็อก วิพากษ์วิจารณ์ของลีน่าจังจนชาวเน็ตคาดเดากันว่าลีน่าจังอาจจะเป็นอีกคนที่เวียจะดำเนินการฟ้องร้องล่าสุดลีน่าจังได้ออกมาเคลื่อนไหวเปิดใจให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวระบุว่าขอร้องเวียอย่าฟ้องร้องตนเลยเพราะตนไม่ได้ใส่ร้ายอะไรและบอกอย่ารังแกคนแก่เลยเวียอย่าฟ้องฉันเลยฉันพูดด้วยความเป็นจริงไม่ได้ใส่ร้ายและน่าจะใจกว้างๆเบลล่ารักเวียมากคบมาเกือบสิบปีให้เกียรติสุดๆแม้กระทั่งงานที่เขาจ้างเป็นล้านเบลล่ายังไม่ไปเลยเพราะไม่อยากให้นักข่าวสัมภาษณ์เสียไปถึงเวียให้ใจกว้างหากลีน่าจังรักเบลล่าสนับสนุนเบลล่าในฐานะแฟนคลับก็ควรภูมิใจกับเบลล่าว่ามีคนรักเยอะถามว่าถ้าเขาฟ้องขึ้นมาจริงๆจะทำอย่างไรเจ้าตัวตอบว่าฟ้องไม่ได้หรอกฉันไม่ได้ไปใส่ร้ายเวียเลยฉันพูดในความจริงในฐานะแฟนคลับเพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะและแม่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เล่าข่าวบันเทิงข่าวการเมืองและทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในไทยเพราะฉะนั้นมันเป็นการวิจารณ์โดยสุจริตไม่มีการใส่ร้ายหรือเจตนาทำให้คุณเสียหายเพราะฉะนั้นอย่าฟ้องฉันเลยฉันเป็นคนแก่อายุหกสิบสามปีอย่ารังแกฉันเลยคุณเวียสงสารฉันเถอะไม่งั้นคนก็จะหาว่าคุณรังแกคนแก่นะคะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ